สวัสดีครับพี่น้องพวกพวกก็ช่องฟลุ๊คขวัญใจลำเพลิน Official นะครับย่างไปย่างหัน
ไปขี่น้ำป้ารถบัสอยู่ไหน
รถบัสอยู่ฝั่งนู้นย่างไปฝั่งพูน
ค่ะ
เออแล้วไปฟังคุณแล้วเป็นขี่
<laughs>
ต้มต้มผู้ดังตา
ไม่ใช่ จะเดินเข้าไปทำไม อย่ามาเถียงไผนี่สิพาไป เย่บอลลี่จะอย่ามาเถียงข่อยข่อยไปมาแล้ว
เงินแดงเขาเงินแดง เงินแดงออก ไหน
เนี้ยมาสิพาไป
ไปลงตัวถูได้
หญิง ฉันอยากกินสมหมากทุเรียน
เรียนที่ไหน
เอา อยากกินสมหมากทุเรียนหน่อย ฮะ
เรียนที่ไหน
ยมซื่อๆมานี่ทางนี้
เยอะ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 
เนี่ย จะเห็นเป็นรถสะตุกตุกสันติเนี่ย
เอาก็มองไม่เห็น
อันบ่ฮู
ไม่ยี่บอนจะมักเถียงแหม
สอทอด
ตอนแรกเขาจอดนี่เหรอ
บอที่แหลกจอดหันละแต่ว่าเขาใหญ่บอน
นั่นน่ะเขาใหญ่บอลน่ะห่วย
เอาสิไปยังหันทางเขาอยู่พี่
เขาได้เขาได้
ติ แต่ว่าระวังถือปลาเงียวเขาเด้อล่ะเห็นมาหลายคนแล้ว เออ
เออมื้อนี้บิวตี้ อีบิวตี้ไม่ได้เฮ็ดงานเด้อเนาะ
นี่นะครับพี่น้องทางทีมงานก็กำลังเก็บเวทีนะครับทางฝั่งคุณ รถมาจอดหลังสังกะสีนี่นะครับเพราะว่าล้านนั้นให้ ผู้ที่มาชมการแสดงนะครับได้มีที่จอดอย่างเต็มที่นะครับ ชักปลายลงสีเอาจอมอนิเตอร์เอาจอ แอล อี ดี ออกแล้วนะครับ อ่ะมันคือมืดแต่ละทางเนี่ย สิหานางปลายพ่อบ่ล่ะมันมืดแนวเนี่ยมันสีกลมกลืนไปน้ำอากาศแล้วเด้เนี่ย โอ้ย ปายเอ้ย ปาย อยู่ไสนอ <coughs> ยืนอยู่นั่นแม่เยบ่อนบ่อนนั่น
แม่น
แม่นเนาะ
ขาน้ำตาย
โอ้อยู่เทิงเทิงพุ่นบ่
อืม
เนี่ยมันเห็นอยู่แม่นบ่ มันคือมืดแท้
เร็ว
โอ้ย สาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนัง
ๆสังฆ
กูบ่ได้สวดเอิ้นผี
รัตนา ง
บ่ได้สวดเอิ้นผีซั้นดอก ตกใจว่าแนมเห็นอยู่ อากาศมันมืด
เขาห้องหมอลำซิ่งบอกปะ
เอ้ย
อุระนอบอกหมอลำน่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เจ้าสิฟังบ่ล่ะโอลานอนั่น
อุระนอบอกหมูพาปัว
<laughs> บักโม่ผาปัว
พาพาไปเอาเสื้อผ้าก่อนนะตากไว้อยู่ห้องน้ำไอ้สาม
อยู่ไส
อยู่
บาทอะโอเคไหม
ยังหลงบ้านอยู่ สิได้กลับบ้านน้ำมูบ่ซั่นดอก
ไผกลับบ้านนำหมู่ ไผบ่ได้กลับนำหมู่
ฉันนี่ล่ะหลงบ้านหลงรถเนี่ย ถ้าบ่มีเธอสิได้อยู่บ่
ฉันคือกัน
เอ้ย
สิรู้บ่
มันแน่นอนอยู่แล้ว ผู้สำรวจงาน
ฉันหลงเป็นคนขี้หลงลืมเนี่ย
โอ้ยมันยาวไปทั่วหลังประกัน
งานมีให้สำรวจเราต้องสำรวจ
ไปน้ำเรื่องปลา
เราอย่าพูดว่าอย่างทั่ว มันต้องทั่ว
ยางมันนี่
ใส่ไปใส่
ใส่ห้องน้ำสามบาท
ไอห้องน้ำสามบาทไง ไปเอาเสื้อผ้า
เซาแหน่สามบาทอิหยังห้องน้ำวัดหั้นฟรี
ซีไปเอาเสื้อผ้าไม่ได้เข้า โย่
แต่ว่าเขาเฮ็ดคือ เขาคือเฮ็ดสามบาท คือบ่เอาห้าบาทให้มันแล้วโลด
รออยู่สองบาท
พี่ลีเสียเวลาหาตังค์เนาะ ว่าป่ะ
อ้อ คือจั่งปวดแขนว่ามื้อนี้ถ่ายคลิป เป็นหยัง
คืออยู่เลยแหละ ฮะ
<coughs>
ไม่ทำไง คิดฮอดแม่ฮักแล้วอยากกลับสารคามแล้ว
แม่ฮักอยู่สารคามติ
เชื่อฉันไหมว่า
ฮะ
ฉันอั้น พระ ไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่ม
อ๋ออันขี้ไว้ตั้งแต่อยู่เทิงเวทีพู้นนะ
พอ ตั้งแต่เริ่มเริ่มเพลงแรกอ่ะคุณได้แต่ใดมา
<coughs>
สั่งเศร้าพอ
เฮ้ย อยากกิน อยากกินหมูกระทะ
เศร้าแน่ สั่ง สั่งเด้
อ้าว
สั่ง
โอ๊ย
มึงจะตั้งแม่มึงอย่ากูอยู่เสื่องมาซักกูจะแตกยัง
เร็ว
แต่กูเล่นตัวไม่ที่กูมาว่าตายแล้วจะมาซักกูจะแตกยัง มึงเก็บบ้าปลาเซนเนี่ย
บ่แม่นมันซังญ้อนเจ้าบ่ปันมันกินติ
มึงเก็บบ้า ปลาเซน กูขอจะไว้เอ็มซีเสือกูอันนี้
เฮ้ยกี่ใจอยู่นี่กี่ใจ ว่าหยอกเขาซื้อ
อันยากระเจน
เออหยอกซื้อ
จากเด็กกระบอกกูจะได้แม่งไป
<laughs> เออ นำมาเนี่ย
มาสร้าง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 สิแตกยังสร้างมันสร้างมาตลบบัดฝุ่น
โอ้ย
ไปหิไปอาบน้ำ
ออก เออแบบอยู่
โอ้ย
ฉันว่าฉันว่าเธอสิมีชื่อเกาหลีแล้วเดะ
อะไรวะ
กุยจังฮี
แปลว่า
บ่ต้องแปลดอก <laughs> คนเบิ่งเขารู้อยู่ <laughs>
กูรู้
เออใส่ชื่อไว้
มันบ่แห้งอ่ะ
ไม่แห้งก็เอาไปตากเทิงรถบัส
บ้าเหรอ มันสิเหม็น
<coughs> ไม่เหม็นถ้าตากบนรถบัสอ่ะเพราะถึงเวลานั้นมันก็แห้งเองผ้าฉันแห้งจนกรอบ
มันจะเหม็นไหมเหรอ
บ่เหม็น
เวลาถูกแอร์น้ำมันก็ย้อย
<coughs> เศร้าเจ็บคอแล้วนี่ เหลือกินยาอีกสองมื้อหาย
โอ้ นึกว่ากางเกงในหาย
ฮะ โอ้ยกระโพดล้างกางเกงในหาย กางเกงในผู้หญิงก็คือกางเกงในฉันได้เป็นตาดมมา
นี่หอม
เศร้ายา
เอา
ดมผู้เดียว
ไม่เป็นไรเราเอาไปตากรถบัสก็ได้นะ
เออ
ฉันซื้อ
มันหอมมันหอม
ฉันนี่ซื้อยาเบอร์กับสามร้อย
เพราะเราใช้ปรับผ้านุ่มไฟลาย
นี่ซื้อยาหมดไป
ยาแก้ไอยาไข่
รู้ไหมทำไมถึงหอม
เนี่ย
เพราะเราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย
กางเกงกางเกงใน
อูนน่ะขายของเป็นแล้ว
ขายของ
สาว หาว่าพอ
โอ้ย
เก่งไงเฮีย เก่งไงเฮียบอกยัง
แต่ว่าสิเตือนอย่างหนึ่งเด้ ด้วยความสนิทอ่ะฮะ
อะไรอ่ะ อย่างอ่ะ
บ่แม่นเขาปิดรั้ววัดบ่
กูว่าใช่
เขาไม่เคยปิดหรอก เขาเปิดตลอดนั่นแหละ
เอาดีๆ
ป้าไปสำรวจ
ไป
ไปเบิ่ง
เขาบอกอีก
ไม่ไปขึ้นไปตายานไป ไม่ใช่เขาปิดรั้วหรอ
ฮะ ว่าอยู่ย้านอยู่ เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ หากมีบ่อนใดผิดพลาดหรือล่วงเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ
แต่ว่า
สวัสดีครับ
แต่ว่าคลิปนี้ก็